คุณทัชเชียฮง <laughs> ด้วยความยินดีครับท่าน ที่ ได้ติดตามงานของลุง นะ ความจริงมันก็เรียลไทม์เนาะ เราก็ไม่รู้ความจริงฝนมันตกมาประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วตรงนั้นนะ เห็นว่ามันหนักหนาสาหัสกันก็ก็ อ่ะ คนก็ช่วยทำงานก็อ้าวดูสิ ว่าแล้วผลก็ออกมาเป็นที่ที่ได้เห็นนั่นนะครับว่า เฮ้ย ภายในสามนาทีเอ้ยสามสิบนาที มันก็เบามันก็จางลง สุดท้ายมันก็ มันก็ จนกระทั่งถึงหกโมงเจ็ดโมงเย็นนู่น <laughs> ทุ่มนู่นนะครับ ก็โอเคนะครับก็ถือว่าใช้ได้ในสิ่งที่ทำนะเอาฮะกลับมาถึงเนื้อหาของทางคุณธงนะครับว่าคนโบราณมีคาถาปัดเป่าลมพายุด้วยนะคะ แม่คุณแม่ เคยทำจาก คุณแม่ เคยทำ จากพายุที่น่ากลัวมากแป๊บเดียว พายุก็เบาลงไปเลยค่ะ สวดแล้วก็ใช้ขมิ้นส้มป่อยขว้างออกไปค่ะ แล้วแต่ ความเชื่อนะคะ อย่างนั้นไม่เรียกว่าความเชื่อครับเป็นความสามารถเราต่างหากที่มองไปยังท่านมาเป็นความเชื่อ แต่ตัวคุณแม่เองท่านทำด้วยความสามารถนั่นคือความสามารถนะครับ ทีนี้ความสามารถของคนระดับนั้นเขาต้องมีคุณธรรมสูงมากครับมีเมตตามีกรุณามีมุทิตา มีอุเบกขา ง่ายๆ พูดให้มันชัดเลยก็ได้ คนที่เขาบรรลุธรรมในระดับ อนาคามีครับเขาถึงจะห้ามลมได้นะครับ ห้ามลมพายุนี่ได้แน่นอน นะส่วนสกิทาคามีเขาควบคุมเรื่องน้ำได้ไหนมา ถ้าพูดไปถึงคนโบราณโบราณก็จะอ้างถึงกับสิ่งเหล่านี้ นะแต่ชาวสาธุกลุ่มพุทธเนี่ยจะรู้ดีว่า ศักยภาพของพุทธะนั้นนะมันเป็นองค์ความรู้ที่มหัศจรรย์พันลึก คนไหนปฏิบัติได้ถึงก็นำมาใช้ได้นั่นเองครับผมเพราะฉะนั้นส่วนคาถา ที่คุณพูดถึงเนี่ยนะฮะ ผมว่า มันไม่ใช่ตรงนั้นหรอก แต่เอาเถอะ คนโบราณเขาสืบสานกันมาอย่างนั้นก็เลยถือว่าคาถาขลังเพราะคาถา จริงๆงั้นงั้นแหละ เป็นความสามารถเฉพาะตัวเพราะฉะนั้นคาถาเนี่ยถ้าแน่จริงทุกคนที่ท่องจำคาถาต้องทำได้หมดถ้าเกิดขึ้นจากคาถาเนาะ จริงๆแล้วคาถาเป็นองค์ประกอบหนึ่งในการที่เขาจะชักนำให้ผู้คนสืบสานเหมือนกับท่องสูตรคูณเนี่ยนะครับ ใช่นะก็ท่องมาแต่คนเริ่มต้น ใช่นะการเรียนรู้ก็เป็นอย่างนั้นไป จริงๆทั้งหมดแล้วเป็นความสามารถเฉพาะตัวของคุณแม่ของใครก็ได้ที่เขาทำตรงนี้ได้ แต่ต้องบอกว่า ต้องบรรลุธรรมนะครับผู้บรรลุธรรมคือบรรลุธาตุ บรรลุธาตุดิน ขอแตกเรื่อง สะบัดใบไม้เป็นยาได้หมด มารู้ธาตุน้ำน้ำพระพุทธมนต์นะหรือว่าควบคุมน้ำได้นั่นเอง มารู้ธาตุลมก็ควบคุมอากาศได้ มารู้ธาตุไฟก็ควบคุมความร้อนได้ก็เท่านั้นเองครับท่านไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นใน concept ของกลุ่มสาธุน่าจะรู้ดีที่สุดนะส่วนฝั่งลุงนั้นลุงใช้สมการ E เท่ากับ เอ็ม ซี ยกกำลังสองก็ของไอน์สไตน์ก็แปลว่าวิทยาศาสตร์นะครับ ไอ้ความเป็นวิทยาศาสตร์อย่างเช่นเมฆ มันเป็นสสาร ทำสสารให้มันสลายกลายเป็น พลังงานซะ แต่ทางวิทยาศาสตร์เขาทำทำสสารให้เป็นพลังงานคืออาวุธนิวเคลียร์ระเบิดนิวเคลียร์นั่นคืออันตรายแต่ฝั่งเรามันให้ประโยชน์กัน เพราะฉะนั้นกลุ่มสาธุนะกลุ่มสาธุกลุ่มพุทธะ กลุ่มเข้าถึงพระธรรม ก็จะให้แต่ประโยชน์กันทั้งสิ้นในการที่จะให้มนุษย์นั้นไม่เดือดร้อนจนเกินไปนักถึงจะมีทุกข์ก็จากหนักก็เป็นเบาประมาณนะเพราะฉะนั้นการที่ให้ สลายเมฆหยุดฝนลงมาได้นั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มันถึงเวลามนุษย์โลกจะรู้จักกับสิ่งเหล่านี้เพราะฉะนั้นขอให้กด repost เข้าไป กดแชร์กดหัวใจแล้วก็คอมเมนต์มาหากันและกันโอเคไหมเพื่อให้สิ่งนี้มันกระจายไปยัง สาธารณะอย่างรวดเร็วทันใจภายในสามวันห้าวันนี้นะครับและลุงก็จะนำเสนอทางด้านส่วนกลางอยู่แล้วล่ะครับถ้าหากว่าส่วนกลางเขาไม่ yes กับลุงหรือว่าพวกเราก็ช่วยกันเพราะว่าเราคือคนไทยประเทศไทยแผ่นดินสยามนี้ต้องดูแลกันพึ่งพากันทางตรงทางอ้อมประการใดโอเคนะจบข่าวครับ thank you very big ครับผม